สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่องขวัญยิปซี Channel กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำนายดวงชะตา และการแลกเปลี่ยนความรู้ดีๆที่เกี่ยวกับยิปซีนะคะ วันนี้นะคะหมอขวัญก็จะมาทำนายดวงนะคะ อ่านไพ่ทำนายให้กับชาว ลัคนาราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ค่ะ ก่อนจะไปเริ่มอ่านไพ่นะคะ ขออนุญาตฝากช่องทางติดต่อของหมอขวัญไว้ก่อนนะคะ ทาง Line นะคะก็จะเป็น @khunkn นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็สอบถามคอร์สเรียนได้ด้วยนะคะ หมอขวัญรับสอนอ่านไพ่ค่ะ สอนทั้งแบบนัดเจอกันแล้วก็สอนผ่านวิดีโอคอลนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Facebook Fanpage นะคะ ชื่อดูดวงกับอาจารย์ขวัญนะคะ ในช่องทางนี้ก็จะมีกิจกรรมดูดวงฟรีด้วยค่ะ แล้วก็รับ อ่านไพ่ทำนายดวงแบบมีค่าครูเช่นกันนะคะ ทักแชท inbox ได้เลยค่ะ นะคะ ส่วนของการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะโทรคุยกันก็ได้ค่ะ หรือแชทคุยก็ได้นะคะ หรือถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกไม่ค่อยมีเวลาก็สามารถที่จะเป็นลักษณะของตั้งคำถามเป็นข้อแล้วฝากไว้นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ แอดไลน์ก่อนนะคะ @khunkn ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไพ่ดวงของชาวธนูแล้วนะคะ ในไพ่ดวงนี้ปัญหาทุกข์ใจ เรื่องเก่าๆเดิมๆมันจะลดน้อยลง เพราะว่ามีเรื่องอื่นที่ต้องโฟกัสงานก็เยอะขึ้นนะคะ การเจรจาต่างๆมีความสำเร็จด้วยดี ดวงดีขึ้น มีชีวิตใหม่ เหมือนชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ ได้ปรับสมดุลนะคะ ชาวธนูเนี่ยจะให้ความสำคัญกับหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน ไม่ทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ปัญหาที่มีจะได้รับการเคลียร์จบในเดือนนี้นะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องการเจ็บปวดเพราะสภาพอากาศนะคะ และอุบัติเหตุ หกล้มถลอกลื่นไถลแนวๆนั้นนะคะ ชาวธนูต้องระวังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ค่ะ ก็มาต่อในไพ่ดวงการงานนะคะ ดวงการงานเดือนกุมภาของชาวธนูนี้นะ จะได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้าค้าขายก็ได้ลงทุนเพิ่ม ได้ลงทุนสินค้าตัวใหม่นะคะ ค้าขายคล่องตัว เหนื่อยทั้งงานหลักและงานรอง ใครที่กำลังหารายได้เสริมหรือกำลังจะเริ่ม ท่านจะรู้ซึ้งแล้วล่ะนะคะ ชาวธนูจะรู้ซึ้งแล้วว่าเหนื่อยมากนะคะ คนทำงานประจำจะได้งานเพิ่มและเป็นงานที่ไม่ถนัดนะคะ ส่วนคนที่ว่างงานเนี่ยอาจจะได้งานไม่ค่อยตรงสายนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินบ้างนะคะ การเงินของชาวธนูนั้น โอเค ก็สอดคล้องกับการงานดีนะคะ หาเงินได้คล่องมากขึ้น โชคลาภ โชคดีมากเลย คือโชคลาภจะเข้ามาเป็นระยะ อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ เข้ามาไม่มากแต่เข้ามาเรื่อยๆ <laughs> นะคะ หนี้สินสะสางได้ ชาวธนูบางคนอาจจะปลดหนี้ได้บางส่วน หรือปลดหนี้ได้หมดก็เป็นไปได้เลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หนี้สินจะไม่ค่อยพันตัวอีลุงตุงนางเหมือนปีที่แล้วนะคะ การเงิน ปัญหาการเงินจะพบทางออก มีทางแก้นะคะ และคนรักจะช่วย support ปัญหาการเงินได้ด้วย โอ้ ดีจังเลย ในด้านของความรักนะคะ ชาวธนูเป็นยังไงบ้าง ไพ่ความรักของชาวธนูนะคะ คนโสด จะมีโอกาสพบรักกับคนที่เข้ามาในรูปแบบของเพื่อน ดีจัง คนแอบรัก จะรักษาระยะห่าง ไม่กล้าสารภาพรัก ไม่กล้าเข้าใกล้มากกลัวเขารู้นะคะ กลัวเสียความสัมพันธ์ไปนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งถ้าคนไหนมีแฟนที่แก่กว่า ชาวธนูที่มีแฟนแก่กว่าจะได้ลงเอยกันในปีนี้ค่ะ มีข่าวดีนะเนี่ย ส่วนคนมีคู่นะคะ หรือคนมีครอบครัวแล้วจะส่งเสริมกันทางด้านการงาน สามารถทำงานร่วมกันได้ราบรื่นขึ้นด้วย นะคะ จะสามารถ ตั้งตัวสร้างฐานะได้สำเร็จนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างฐานะที่ดีมากๆเลย ก็หมดแล้วในส่วนของคำทำนายนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามกันนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ฝากด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ